สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นเป็นการเฉลยข้อสอบ e-Exam ของกพ.นะครับในปี 2565 ครับสำหรับข้อนี้นะครับติวต้องตาลนะครับมีเงินรวมกันอยู่ที่ 800 บาท ติวเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ที่ 55% ของตาลนะครับแล้วก็ต้องเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ที่ 45% ของตาล ถามว่าติวนั้นจะมีเงินเก็บเท่าใดนะครับข้อนี้สังเกตว่าโจทย์นั้นจะมีการกำหนดให้ตัวติวกับตัวต้องนะครับมีการเชื่อมโยงไปหาตาลเพียงคนเดียวสังเกตไหมครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเราจะต้องมีการกำหนดให้ตาลเนี่ยเป็นตัวแปรอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมีวิธีการคิดอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าข้อนี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าข้อนี้เราควรจะต้องกำหนดให้ตาลนะครับเป็นคนที่ได้รับจำนวนเงินที่เป็นตัวแปรอะไรสักอย่างเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าตาลเนี่ยนะครับมีเงินเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะต้องผูกตาลให้เป็นตัวแปรไว้จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือตำแหน่งนี้นะครับ คำว่าติวมีเงินอยู่ 55% ของตาล 55% เราก็มองเป็น 55 แล้วส่วนด้วย100เห็นไหมฮะของก็คือคูณใช่ไหมครับก็คูณ x ก็คือจำนวนเงินของตาลเข้าไป ส่วนต้องนะครับก็เหมือนกัน 45% ก็คือ 45 ส่วน100ของก็คือคูณเงินของตาลเข้าไป นะครับโดยที่3คนนี้นะครับก็จะทำการเอาเงินมารวมกันใช่ไหมครับซึ่งตาลเนี่ยก็จะมีเงินอยู่ x นะครับแต่สังเกตว่าทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นของติวกับต้องเนี่ย3คน2คนนี้มีส่วนอยู่ที่100ดังนั้นถ้าเป็น x เฉยๆมันจะรวมกับเพื่อนยังไม่ได้เนื่องจากเป็นเศษส่วนจึงต้องทำส่วนให้เท่ากันเพราะฉะนั้น x ก็คือ100ส่วน100นะครับ x ก็คือ100ส่วน100แล้วก็คูณ x ไว้แบบนี้ เพื่อทำให้ส่วนนะครับตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากันก็คือเลข100เมื่อส่วนมีค่าเท่ากันแบบนี้นะครับเราก็จะเอาตัวบริเวณด้านบนก็คือ 55x กับ 45x แล้วก็ 100x เนี่ยรวมกันซึ่งเมื่อเราเอา2 3ก้อนนี้นะครับรวมกันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 200x พอดีจะเห็นว่าด้านล่างก็จะยังเป็นส่วน100อยู่เอา100นะครับตัดทอนหรือหารกับ200ก็จะเหลือแค่ 2x นะครับตามบรรทัดนี้ เพราะฉะนั้น 2x นะครับฝั่งขวาคืออะไรฝั่งขวาก็คือ3คนนี้มีเงินรวมกันตามที่โจทย์บอกก็คือ800เห็นไหมครับดังนั้นถ้าเราเอามันมาตัดทอนกันนะครับตัวนี้2ที่คูณอยู่ก็ย้ายลงไปหารแบบนี้นะครับจาก800หาร2ก็จะเหลือ400แปลว่าอะไรครับ x ก็คือ400ซึ่งเป็นเงินของตาลนั่นเอง ดังนั้นโจทย์ไม่ได้ถามหาเงินของตาลถูกต้องไหมครับแต่โจทย์นั้นถามหาเงินของติวเราเลยเอาเงินของติวนั่นก็คือบริเวณนี้ครับ55ส่วน100คูณ x ก็คือการเอา55มาหารด้วย100แล้วคูณกับ x ก็คือจำนวนเงิน400ที่เราเพิ่งหาไว้เมื่อสักครู่นะครับแน่นอนว่าข้อนี้โจทย์ถ้าเราเอา100ตัดทอนกับ400ผลลัพธ์ก็จะได้เลข4เอา4ไปคูณกับ55ก็จะกลายเป็นเงินออกมาเป็น220ซึ่งก็คือเงินของติวที่เป็นเงินเก็บของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ220นั่นเองโอเคนะครับ ไปต่อในข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่ 2สำหรับข้อนี้นั้นก็จะเป็นลักษณะของอนุกรมนะครับ ซึ่งเป็นอนุกรมที่มีลักษณะของสังเกตนะครับว่าเป็นเลข0เลข0เลข0เราจะมีเลข0อยู่บริเวณตัวที่ 2 ตัวที่ 4 ลักษณะของการก้าวกระโดด แน่นอนว่าถ้าเป็นเลขถัดไปมันจะก้าวกระโดดไปยังเลขตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะยังไม่ใช่คำตอบของเราเพราะเราต้องการคำตอบที่อยู่บริเวณนี้ แปลว่าเลข0เนี่ยแทบจะไม่ได้มีความสำคัญกับเราเลย ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ นั่นแปลว่าเราก็จะพิจารณาเฉพาะตัวที่เป็นเลข-10เลข-1เลข4เลข9เลข18แล้วก็จะกระโดดมาเป็นเลขตรงบริเวณที่เราจะหาคำตอบ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะสังเกตเลขที่เป็นตัวเลขที่ไม่ใช่0นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไร เราไปดูจากเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างที่ผมบอกก็คือเราจะพิจารณาแค่ตัวเลขที่เป็นลักษณะของตัวเลขที่ไม่ใช่0นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ วิธีการพิจารณาอันดับแรกนะครับ โดยแถวแรกนั้นเราจะมองเป็นลักษณะของตัวเลข เราจะดูระยะห่างของตัวเลขก่อน จาก-10นะครับมาที่-1เนี่ยเราจะเห็นว่ามันบวกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าตัวเลขที่ติดลบมีค่าน้อยลงแปลว่ามันมีการบวกเลขเข้าไป นะครับ ก็แปลว่าเราบวก9เข้าไปจะทำให้เหลือติดลบอยู่ที่1จาก-1นะครับมาที่4เนี่ยจะเห็นว่ามันบวกขึ้นมา5ตัวถัดไปจาก4ไป9ก็บวกขึ้นมา5สังเกตนะครับ จาก9ไปเป็น18เนี่ยบวกขึ้นมาที่9เลขถัดไปตรงนี้จริงๆเรายังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาหาวิธีการว่า17มาได้อย่างไร ถัดไปครับเราก็จะมาดูบรรทัดที่2นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จาก9มาเป็นเลข5เนี่ยมันมีการถอยหลังหรือติดลบไปเลข4จาก5แล้วไป5แปลว่ามันอยู่ที่เดิมก็คือเลข4ก็คือ0ใช่ไหมครับ จาก5ไปเป็น9แปลว่ามันบวกขึ้นมา4และจากเลขนี้มาเลขนี้จริงๆเรายังไม่ทราบหรอกนะครับว่าคือ8หรือเปล่า แต่ว่าเราจะอาศัยการติดต่างวิธีการพิจารณานะครับแล้วดูว่า8มายังไง ถัดไปครับจะเห็นว่าจาก-4มาเป็น0เนี่ยมันบวก4เห็นไหมฮะ แล้วจาก0ไป4ตัวนี้ก็บวก4เห็นไหมฮะคุณครูครับตรงนี้มันเป็นบริเวณที่เราจะสามารถพิจารณาหรือสังเกตได้ว่าอ๋อถ้าเราพิจารณาแบบนี้เราจะทำการเข้าข้างตัวเองทันทีว่าบรรทัดเนี้ยอนุกรมชั้นที่3ตัวนี้มันก็ควรจะเป็นบวก4ด้วยเพื่อให้แพทเทิร์นของการทำงานของเรา เป็นระเบียบและได้คำตอบที่ตรงประเด็นสังเกตไหมครับถ้าเราบวก4เข้าไปปุ๊บจาก4ตรงนี้เมื่อบวก4เข้าไปจะกลายเป็นบวก8มันจึงนำมาซึ่งการหาคำตอบว่าถ้าเอา9ไปบวกอีก8ตรงนี้ก็จะกลายเป็น17จึงนำมาซึ่งคำตอบ17บวกกับตัวนี้ก็จะได้เป็น35ในที่สุดเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็อยู่ในข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ แต่สำหรับนะครับหลายๆคนที่อาจจะมองอีกมุมหนึ่ง ด้วยความที่อาจจะมองแบบเร็วๆนะครับก็อาจจะไป ฉุกคิดหรือเห็นบริเวณตัวเลขนี้นะครับเป็นเลขลักษณะเหมือนกับเลขยกกำลังสองซึ่งผมได้เขียนอธิบายไว้บริเวณนี้นะครับนั่นก็คือบางทีถ้าเราลองมอง4นะ4ก็คือ2ยกกำลังสองแล้วบวก0ซึ่งก็จะได้4ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันตัวเลขถัดมาก็คือ9มันก็คือเอา2ไปยกกำลัง3ซึ่งเป็น8แล้วบวก1ก็จะได้9 18ตัวนี้ก็เผอิญมันจะเป็น2ยกกำลัง4แล้วบวก2ซึ่งจะได้18พอดีแล้วตัวถัดไปจะเป็นอะไรนะครับถ้าเราลองดูจากสิ่งที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นว่า เลขที่เป็นเลขฐานเนี่ย ต่างเป็นเลขฐาน2หมดเลยแล้วเลขชี้กำลังเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นจาก2เป็น3เป็น4โดยที่เลขตัวที่บวกเข้าเริ่มจาก0เป็น1เป็น2นั่นเราเลยทำการตีต่างได้เลยนะครับว่าตัวถัดไปก็น่าจะเป็น2แล้วยกกำลังถัดจากเลข4ก็คือ5บวกกับเลข2ที่ถัดไปก็คือเป็นเลข3 2ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับ32บวกกับ3จึงเท่ากับ35บริเวณนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นการช่วยยืนยัน แต่ว่าถ้าถามว่าแล้ว-1กับ-10นั้นถ้าใช้ความรู้ลักษณะนี้ไปทำเนี่ยมันตรงไหมซึ่งเท่าที่ลองทำดูนั้นไม่ตรงนะครับดังนั้นก็เลยคิดว่าวิธีการแบบนี้นะครับที่อธิบายไว้บริเวณนี้น่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะกว่าแต่ว่าตัวนี้เป็นแค่เพียงการนำเสนอในลักษณะของการสนับสนุนคำตอบที่จะตอบ35นั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาครับเป็นลักษณะของโจทย์การดำเนินการหรือ operation นะครับข้อนี้ก็เป็นโจทย์ลักษณะที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการว่าข้อนี้นั้นมีวิธีการทำอย่างไรโดยข้อนี้ผมมองเป็น2ประเด็นนะครับเนื่องจากว่ามีแฟนเพจหลายๆท่านนะครับที่ติดตามอยู่รวมถึงช่องทาง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตนำเสนอให้ครูทุกท่านได้เห็นเป็นลักษณะของการอธิบาย ดังต่อไปนี้ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะมองได้จริงๆมองได้หลายแบบมากแล้วแต่คนมองเห็นนะครับโดยบางทีแว็บแรกที่คุณครูทุกท่านอาจจะมองไปก็คืออาจจะมองว่าเอ๊ะมันก็คือการเอาตัวหน้าไปบวกตัวหลังแล้วคูณ2หรือเปล่า เมื่อได้แล้วเราก็จะเอาไปบวกตัวหน้าซ้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกระบวนการนี้นะครับ ลองเอา3กับ4ซึ่งมองว่า3คือตัวหน้า4คือตัวหลังนะครับเอา3กับ4มารวมกันมันก็คือ7เอาไปคูณ2แล้วจะได้14 14เอาไปรวมกับ3อีก1ครั้งก็จะได้17น่าจะมาถูกทางถูกต้องไหมครับลองพิจารณาในกรณีที่2ครับเอา7ไปบวกกับ9ซึ่งจะได้16 16ไปคูณ2จะได้เท่ากับ32 32เอาไปบวกตัวหน้าซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะได้39นั่นแปลว่าเราใช้กระบวนการนี้มา2ครั้งแล้วคำตอบยังตรงกันอยู่แปลว่าเราจะดำเนินการต่อในสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองโอเคนะครับวิธีการก็คือเอา6กับ8ที่เป็นตัวเลข หน้ากับหลังที่เรากำหนดตัวนี้นะครับมาลองเขียนดู6บวก8คำตอบก็คือ14เอา14ไปคูณ2ผลลัพธ์จะได้28เอา28ไปบวกกับ6ผลลัพธ์ก็จึงกลายเป็น34นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงควรจะตอบ34นั่นเองโอเคนะครับ ซึ่งนะครับจากวิธีการนี้จึงมีอีกหลายๆท่านนะครับที่มีมุมมองที่ต่างไป นั่นก็คือบอกว่าถ้างั้นมองเป็นลักษณะเอา3ไปคูณตัวหน้าบวกกับเอา2ไปคูณตัวหลังได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการซึ่งพบว่าคำตอบนะครับการที่เราเอา3คูณตัวหน้าตัวแรกก็คือเลข3ใช่ไหมครับเอา3ไปคูณ3มันก็คือ9แล้วก็เอา2ไปคูณกับตัวหลังก็คือ4ซึ่งจะได้8เอา9กับ8บวกกันก็คือ17นั่นเองเห็นไหมครับก็ตรงประเด็นถัดมาตัวหน้าคือ7ครับเอา3ไปคูณตัวหน้าได้21เอา2ไปคูณตัวหลังก็คือ9ได้18คุณครูลองเอา2ตัวนี้รวมกันนะครับก็จะกลายเป็น39พอดี นั่นแปลว่าจริงๆแล้วคำตอบที่เราจะทำแบบนี้ ในเมื่อเราคิดกับ6และ8ที่เป็นตัวหลังแบบนี้คำตอบก็จะได้34เช่นกันเพราะฉะนั้นข้อนี้แล้วแต่ว่าคุณครูชอบแนววิธีการไหนนะครับ แต่ในมุมของผมนะครับที่นำเสนอวันนี้อยากจะมาอธิบายแตกประเด็นให้คุณครูเห็นภาพชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้ว2สูตรนี้นะครับไม่ว่าคุณครูจะคิดแบบไหนจริงๆแล้วมันก็คือสูตรเดียวกันคุณครูลองพิจารณาตัวนี้นะครับเมื่อคุณครูลองกระจาย2คูณเข้าไป ถ้าตัวนี้คูณเข้าไปจะกลายเป็น2ตัวหน้า ใช่ไหมครับแล้วก็คูณแล้วก็จะกลายเป็น2ตัวหลังผมเขียนเป็น2หน้า บวกกับ2หลังแบบนี้นะครับ ทีนี้คุณครูจะเห็นว่ามันเหลืออีก1นอหนูที่อยู่บริเวณนี้ ถ้าเอา1นอหนูมาบวกเข้า มันก็จะกลายเป็น2หน้าบวกกับอีก1หน้าจะกลายเป็น3หน้าเห็นไหมฮะ มันก็คือ3คูณตัวหน้า2คูณหลังก็คือ2คูณตัวหลังแบบนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสูตรที่1กับสูตรที่2ที่เขียนเนี่ยมันก็คือสูตรเดียวกันนั่นเองแล้วแต่ว่าเราจะมองในลักษณะของการกระจายหรือการยุบรวมที่เป็นลักษณะของตัวหน้ากับตัวหลังเพื่อให้ดูง่ายขึ้นแค่นั้นเองโอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่4นะครับวันนี้นั้นนอกจากคณิตศาสตร์แล้วยังเฉลยในส่วนของที่เป็นลักษณะของอุปมาอุปไมยให้คุณครูทุกท่านได้ลองเห็นภาพด้วยนะครับติดมาสักหนึ่งข้อนะครับเพื่อให้คุณครูได้เห็นภาพชัดเจน ข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่เขากำหนดมาก็คือถั่วเหลืองครับแล้วก็มีข้อความที่ตามมาก็คือน้ำมัน โดยช้อยที่มีให้นะครับก็จะมีดินอิฐ มีข้าวกับปลามีต้นไม้กับอากาศมีถนนกับรถยนต์แน่นอนว่าข้อนี้เราจะต้องอาศัยวิธีการมองในลักษณะที่เป็นไปได้วิธีการมองโจทย์ข้อนี้ที่ถูกต้องคุณครูควรจะต้องมอง ลักษณะจากหน้าไปหลังรวมถึงคุณครูอาจจะต้องคิดเผื่อว่าถ้าจากหลังไปหน้าล่ะนะครับโดยใช้คำพูดหรือชุดคำพูดที่เป็นลักษณะเดียวกัน แล้วลองดูซิว่าตัวหน้าไปตัวหลังตัวหลังไปตัวหน้าลักษณะไหนที่เป็นลักษณะคำพูดเดียวกันหรือชุดข้อความเดียวกันกับตัวนี้ ถ้าเหมือนกันได้ก็น่าจะเป็นคำตอบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการมองหรือวิธีการเฉลยข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนข้อนี้ผมใช้สีสันสวยงามวาดรูปให้คุณครูได้เห็นภาพไปด้วยกัน แน่นอนว่าถั่วเหลืองนะครับตัวนี้นะถั่วเหลืองด้านหน้านะครับที่เราพิจารณากันเนี่ยผมลองมองว่าจากถั่วเหลืองไปเป็นน้ำมันเนี่ยเราจะใช้คำพูดอะไรได้บ้างซึ่งผมมองว่าถ้าเรามองว่าถั่วเหลืองเป็นวัตถุดิบใช้ทำน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้น้ำมันออกมา นั่นแปลว่าส่วนตัวบนผมมองว่าเป็นคำว่าเป็นวัตถุดิบทำตัวหลัง ถูกต้องไหมครับในขณะเดียวกันเราจะลองมองจากตัวหลังไปตัวหน้าได้บ้าง น้ำมันไปเป็นถั่วเหลืองอะไรเงี้ยเราควรจะมองไงครับซึ่งผมมองว่าเราจะเขียนเป็นน้ำมันผลิตมาจากเห็นไหมฮะตามข้อความสีส้มนะน้ำมันผลิตมาจากถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเอาสองคำนี้นะครับไปใช้กับกระบวนการในแต่ละข้อดู จะพบว่าข้อที่น่าสนใจก็คือข้อที่เขียนว่าดินกับอิฐซึ่งก็คือข้อแรกนะครับ จะเห็นว่าถ้าผมเอาข้อความคำว่าเป็นวัตถุดิบมาเขียนนะฮะเห็นไหม ดินเป็นวัตถุดิบใช้ทำอิฐ ก็น่าจะพอได้ใช่ไหมครับแล้วก็จากคำนี้ที่บอกว่าผลิตมาจากเราก็ลองมองว่าอิฐผลิตมาจากดินเห็นไหมฮะ ก็น่าจะได้เหมือนกันในขณะที่ถ้าเราไปมองว่า ข้าวเป็นวัตถุดิบทำปลาก็คงจะไม่เหมาะหรือปลาผลิตมาจากข้าวอย่างนี้ก็ตีตกไป ต้นไม้เป็นวัตถุดิบทำอากาศ อากาศผลิตมาจากต้นไม้อันนี้พอได้ในข้างล่างแต่ข้างบนไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ถนนเป็นวัตถุดิบทำรถยนต์ รถยนต์ผลิตมาจากถนนอะไรเงี้ยก็คิดอย่างนี้ก็คงไม่ถูกต้องดังนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดณตอนนี้ที่คิดออกนะครับ นั่นก็คือข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะครับ ไปต่อในข้อถัดไปนะครับข้อนี้เป็นโจทย์ในลักษณะของการถามอายุนะครับซึ่งกพ.เนี่ยชอบออกแล้วก็ออกทุกๆปีด้วยนะครับดังนั้นใครที่จะสอบกพ.ยังไงฝากไปดูเรื่องของการ มองโจทย์หรือการพิจารณาโจทย์ข้อที่เป็นเกี่ยวกับการถามจำนวนอายุนะครับไว้เยอะๆก็จะดีนะครับสำหรับข้อนี้นะครับโจทย์ถามว่าปัจจุบันเนี่ย A มีอายุ 47 นะครับย้อนไปอีก 3 ปีที่แล้วนะครับ A มีอายุเป็น 4 เท่าของ B อยากทราบว่า 3 ปีข้างหน้า B จะอายุเท่าใดแน่นอนข้อนี้ตัวละครของเรามี A กับ B แล้วก็น่าจะมีลักษณะของปัจจุบันนะครับย้อนไปก็พูดถึงเรื่องอดีต อีก 3 ปีข้างหน้าก็พูดถึงอนาคตก็จะเข้าสู่ ลูปของการพิจารณาลักษณะของการพิจารณาอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับซึ่งใครติดตามคณิตสกิดต่อมมาเรื่อยๆจะเห็นว่าใน playlist ที่เราทำการพิจารณากันก็จะมีโจทย์แนวคำนวณอายุไว้เยอะพอสมควรยังไงฝากไปติดตามในลักษณะของคลิปตัวอื่นเพื่อพิจารณาหรือเพื่อศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าข้อนี้เดี๋ยวจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสีสันสวยงามเลยทีเดียวขออนุญาตวาดภาพ A กับ B นะครับไม่มั่นใจว่าใครแก่กว่ากันหรือใครจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแต่ว่าขออนุญาตวาดเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับแน่นอนว่ามีสมาชิกหรือมีตัวละครอยู่2ตัวด้วยกันนั่นก็คือ A กับ B นะครับออกมาแบบนี้จะเห็นว่าข้อสอบที่เป็นแนวนี้นะครับผมจะชอบแนะนำให้ทุกคนมองเป็นภาพอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตไว้จากนั้น A ก็พิจารณาลูปบรรทัดนี้ไป B ก็พิจารณาบรรทัดนี้ไปโอเคนะครับ เราจะเขียนอะไรได้ก่อนเพื่อนเลยจากสิ่งที่เขาถามนะครับสิ่งที่เขาให้มาก็คือปัจจุบัน A อายุ47ดังนั้นตัวเลขตัวแรกที่ลงก็คือปุ๊บเอา47ลงไว้บริเวณของ A เห็นไหมฮะ A ก็เลยจะมีปัจจุบันเป็น47ตัวนี้หมายถึง47ปีนะครับ ย้อนหลังไป3ปีก็คือจากปัจจุบันถอยหลังไปผมก็เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือการลบออกไป3จาก47ลบ3ก็จะเหลือ44คุณครูตามทันใช่ไหมครับ จากนั้นมาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดต่อ บอกว่า ย้อนไป3ปีเนี่ย A จะมีอายุเป็น4เท่าของ B A จะมีอายุเป็น4เท่าของ B นั่นหมายความว่า4เท่าของ B ก็คือเอา4ไปคูณ B เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ A นั่นเองซึ่ง A ของเราเมื่ออดีตก็คือ44ปีนะครับก็เลยแทนค่า A ตัวนี้ด้วยเลข44แบบนี้นะครับจากนั้นเราต้องการหาค่า B ว่าในอดีต B มีค่าเท่าไหร่ก็เอา4ที่คูณอยู่กับ B ย้ายไปหารก็จะกลายเป็น44หาร4ตัดทอนกันบึ๊บบึ๊บบับก็จะออกมาเป็น11นั่นเองแปลว่าในอดีตเนี่ย B อายุ11ปี ถ้าจะพูดถึงปัจจุบันก็แปลว่าปัจจุบันจะต้องมีการบวกเพิ่มมา3ปีเนื่องจากมีการถอยหลังอดีตไปใช่ไหมครับถ้าจะกลับมาเป็นปัจจุบันก็บวกไปอีก3ก็เลยกลายเป็น14ปี และในอีก3ปีข้างหน้าตามที่โจทย์บอกแปลว่าปัจจุบันก็คือต้อง เพิ่มขึ้นไปอีก3ปีเพื่อให้กลายเป็นอนาคตถูกต้องไหมครับเพื่อให้กลายเป็นอนาคตจากนั้นจาก14บวกอีก3ก็เลยเป็น17ดังนั้นถ้าจะถามว่าอีก3ปีข้างหน้า B อายุเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่า B อายุ17ปีนั่นเองโอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นโจทย์ในลักษณะของ การพิจารณาเศษส่วนหรือการแก้สมการอย่างง่ายนะครับเรามาลองดูกันว่าข้อนี้จะมีวิธีการคิดอย่างไรอันดับแรกนะครับมาดูที่โจทย์ก่อนเขาบอกว่าสมานนะครับมีเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 บาทก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ เก็บออมไป1/4ของเงินเดือนนะครับแล้วก็มีการจ่ายค่าห้องไปเท่านี้ ของที่เหลือนะครับตัวนี้เน้นนิดนึง ของที่เหลือด้วย นะ ตัวแรกนี่ของเงินเดือนคุณครูสังเกตนะคำพวกนี้ต่างกันนะครับอันนึงเป็นของเงินเดือนอันนึงเป็นของที่เหลือ ตัวที่3ก็คือมีการจ่ายค่าไฟไปอีก 1,500 เอาให้แม่อีก 1,800 นะครับอันนี้น่าจะเอาไปให้แม่เล่นแชร์เล่นหวยไป <laughs> พูดหยอกแซวๆนะครับต่อไปถามว่าสมานจะเหลือเงินกี่บาท ข้อนี้เดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันดูพร้อมๆกันอีกทีนะครับไปกันเลย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นมีวิธีการพิจารณาแบบนี้ครับเริ่มจากประเด็นแรกนะครับเนื่องจากโจทย์นั้นเขาบอกว่ามีการเก็บออมเงินอยู่ที่1/4ของเงินเดือน ก็เลยคิดเป็นวิธีการพิจารณาก็คือเอา1/4มาคูณกับเงินเดือนของก็คือคูณใช่ไหมครับของคือเครื่องหมายคูณก็คือคูณกับ 20,000 4 ตัดทอนได้ตัวนี้ก็จะได้ 5,000 เพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็คือมีการเก็บออมอยู่ที่ 5,000 บาท ถามว่า 5,000 บาทเมื่อเก็บแล้วก็แปลว่าเงินที่เหลืออยู่ของเขาก็คือเหลืออยู่ที่ 15,000 บาท ถูกต้องไหมครับดังนั้นมันก็จะมาประจวบกับคำพูดต่อมาก็คือบอกว่าจ่ายค่าห้องไป1/3ของที่เหลือ1/3ก็คือ1/3ครับของที่เหลือก็คือเอา100เอาโทษทีครับเอา 15,000 มาเป็นประเด็นตัวของการคูณ เราจะไม่ใช้ 2,000 20,000 มาคูณแล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่เหลืออยู่ก็คือ 15,000 เอา3ตัดทอนกับ 15,000 ก็จะได้ 5,000 ดังนั้นคำตอบของตัวนี้ค่าเช่านะครับค่าเช่าห้องหรือค่าห้องก็คือ 5,000 นั่นแปลว่าที่เหลืออยู่จาก 15,000 ลบออกไป 5,000 ก็จะเหลืออยู่ 10,000 เดียวนะครับหรือ 10,000 บาทนั่นเอง ทีนี้ก็มีการให้แม่จ่ายค่าไฟก็ว่าไป ถามว่าจริงๆแล้วสมานจะเหลือเงินกี่บาทเรามาดูกันนะครับก็แปลว่าสิ่งนี้เราก็คิดปกติเลยเอา 20,000 ตั้งนะครับลบเก็บออมไป500 5,000 ครับ ลบค่าห้องไป 5,000 ลบ5ค่าไฟไป 1,500 ลบให้แม่ไป 1,800 บาทเพราะฉะนั้นเขาจะเหลือเงิน นะครับอยู่ที่ โทษทีครับเขาจะเหลือเงินอยู่ที่ 6,700 บาทซึ่ง 6,700 บาทในช้อยน่าจะมีคำตอบนี้นะครับ แต่ทีนี้คุณครูครับขออนุญาตพูดเล่นๆชวนคุณครูคุยก่อนที่จะไปข้อถัดไป จริงๆผมมองว่าข้อนี้ ถ้าไม่ตอบ 6,700 ได้ไหม ผมว่าจริงๆคำตอบข้อนี้มันมีการคลุมเครือในสิ่งที่เขาถามอยู่นิดหน่อย ในมุมของผมนะผมมองว่าโจทย์ถามว่าสมานเหลือเงินกี่บาท แน่นอนว่าเขาเหลือเงิน 6,700 จากที่เขาพูดมาทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่จริงๆถามว่าคำว่าเก็บออมของเขามันก็ยังเป็นเงินของเขาอยู่ถูกไหมคุณครูครับ เพราะฉะนั้นถามว่าค่าที่เขาใช้ไปจริงๆก็จะมีแค่ค่าห้องค่าไฟแล้วก็ให้แม่แต่การเก็บออมยังเป็นเงินเขาอยู่ถ้าถามว่าสมานเหลือเงินกี่บาทจริงๆจริงๆข้อนี้ผมไม่มั่นใจว่าในช้อยมีการเอา 6,700 ไปบวกกับ 5,000 ที่เป็นเงินเก็บตั้งแต่แรกไหมนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะตอบ 11,700 <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นๆแซวไว้ก่อนนะครับถ้ามีโจทย์ข้อนี้มาแล้วเฉลยมาเป็นแบบนี้นี่นั่นแปลว่าคำว่าเหลือของเขานี่ต้องเอาเงินเก็บมาบวกด้วยนะแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับเท่าที่เฉลยและการติดตามเพจต่างๆรวมถึงที่เราคุยกันเนี่ยคำตอบก็คือเราไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับก็ตอบ 6,700 ปกตินั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่เราจะพิจารณากันใน EP นี้นะครับสำหรับการติดตามเฉลยนะครับก็ฝากคุณครูทุกท่านหรือใครที่สนอกสนใจนะครับและชอบในกระบวนการแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ ข้อนี้ครับโจทย์เป็นลักษณะของอนุกรมนะครับที่เป็นลักษณะของเศษส่วนนะครับโดยตัวแรกนั้นเป็นเศษ4ส่วน7ตัวถัดไปเป็นเลข1ตัวถัดไปเป็น16ส่วน11ตัวถัดไปเป็น25ส่วน13นะครับแล้วถามว่าตัวถัดไปเป็นเลขอะไร ข้อนี้วิธีการมองนะครับมัน อาจจะมองยากนิดนึง ในบางมุมแต่ว่าถ้าเราลองพลิกบางอย่างขึ้นมาให้กลายเป็นรูปแบบที่เป็นเศษส่วนคุณครูลองสังเกตตัวเลข9ตัวเลข1ตัวนี้นะครับคุณครูจะเห็นว่าเลข1เนี่ยมันยังไม่เข้าพวกถ้าสังเกตมันจะเหมือนกับว่า1เราสามารถที่จะทำให้เป็นตัวที่เป็นเศษส่วนได้อยู่ เพื่อที่จะทำให้ตัวเลขที่เรามีเนี่ยดูง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเฉลยไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้น สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณครูพิจารณาตัวแรกเลยก็คือว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือ1เนี่ย เรามองให้เป็นเลขตัวอื่นสินะครับซึ่งข้อนี้ผมมองว่า1เนี่ยคือ9ส่วน9เหตุผลที่มองว่าเป็น9ส่วน9เพราะคุณครูสังเกตตัวข้างล่างครับถ้าเราให้เป็น9เนี่ยมันจะเป็นสะพานเชื่อมกันระหว่างตัวส่วนข้างล่าง ที่ห่างกันทีละ2พอดีพอดีเห็นไหมฮะ จาก7ไป9ไป11ไป13เนี่ยห่างกัน2เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยควรจะเป็นเลข15โดยไม่ต้องสงสัยเลย นะครับต้องเป็น15อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเป็นเลขตามนี้เสร็จปุ๊บจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยถ้าเรามี4ตัวถัดไปมี9ตัวถัดไปมี16ตัวถัดไปมี25เนี่ย ถ้าใครเคยทำโจทย์แนวนี้มาบ่อยๆจะพบว่าเลขทั้งหมดนี้นะครับเป็นเลขที่มองให้เป็นเลขยกกำลัง2ได้นั่นก็คือ2ยกกำลัง2ได้4 3ยกกำลัง2ได้9 4ยกกำลัง2ได้16 5ยกกำลัง2ได้25เห็นไหมฮะดังนั้นตัวเลขตัวถัดไปก็ควรจะเป็น6ยกกำลัง2ซึ่ง6ยกกำลัง2ก็คือ6คูณ6ซึ่งจะได้36ดังนั้นจึงคิดว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอย่างสวยงาม ดังนั้นข้อสอบข้อนี้นะครับก็เลยตอบ36ส่วน15นั่นเองโอเคนะครับครับยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนยังไงจะมีวิธีการแล้วก็มีเฉลยข้อสอบแนวนี้ออกมาให้ครูติดตามกันอยู่บ่อยๆฝากคุณครูกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณ และสวัสดีครับ